โอ้กันมานี่ละเสียงมอไซค์ดังบึ้งๆเลยเนาะ
เทิงผู้อันเป็นเทิงอันใหญ่ทาง
อืม
อ๋อเป็น
นี้เนาะ
อยู่ติดถนนเนาะ
ไดเด้อ
เลยรับน้ำหนักบ่ไหว
เตรียมพร้อมแล้วเนาะ
เอา
ฮะ ทั้งเสียงลูกเด้อพ่อพี่น้องเด้อทั้งเสียงลูกลูกน้อยกำลังขี้ดื้อ
บอกตามาเอาด้วย
เจ็บตา
ตาเป็นผัวยายน่ะ
ไปหาปูปู
หาปูไป
ทั้งลูกน้อยกำลังดื้อ
ไปเล่นกับปูปูเด้อ
อดสาฟงอดสาฟังไปครับ
ไป ดูมามา มามากับปูปู ปูปูมาไปมึงมามาแน่นี่ไปหา
อ่ะ
บัดย่ามให้ไปบ่ไปได้บัดนี้
เอาต้นตัวให้เฮาก็ได้เนาะอ่ะ
ครับผมสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ FC ครับ เอาต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยมื้อนี้ก็ได้
นี่ ครับ
มาพบมาพ้อกันบรรยากาศช่วงบ่ายต้นตัว
ครับบ่ายแรงๆเดี๋ยวนี้มื้อนี้ค่อนสิค่ำแล้วครับ
ก่อนสิค่ำแล้วกำลังสิได้ไป หาแนวกินมากินแรงอีกแล้ว หนึ่งข้าวแรงอีกแล้ววันต่อไปอุ่นข้าวเหนียวๆยักบาทเอาไว้จะติดวาว
ว่าจั่งไดเฮามื้อนี้
เอาเฮาค้าง
คลิปนี้เป็นจั่งใด
FC ไว้เด้ เฮาค้าง FC ที่ สายเกาหลีเพิ่นติดต่อมา
ครับ มาสานต่อให้มันแล้ว
มาสานต่อให้มันแล้วเด้
ครับ
วงในสายเกาหลี
ครับ
งวดบางนึงนี่โอ้ยเฮกันแตกตึงๆ
แมนครับ83ตรงๆเนาะ
83ตรงๆเกือบมันแตก3ตัวแต่ว่าวงในสายเกาหลีสิให้มา2ช็อตเด้ 2ช่วง
ครับ ครับ แมน
ก็คือช่วงแรกนี่เพิ่นให้ 683ช่วงโค้งสุดท้ายอีเดียวเหรอบ่าย2โมงนี่วงในสายบ่าย2นี่นะ
ครับ ครับ ครับ
เนาะเพิ่นเน้นย้ำมาเลย6เปลี่ยนเป็น8เอ้ย
ห้าเออ
6เปลี่ยนเป็น 5ว่าผิด
583 ครับ
เป็น มาให้583เม็ดเดียวเลย
ครับ แต่ว่าไอ้ตัวที่มาตอนเช้าเลขจับคู่กับ83ตรงๆอยู่เด้
แม่นอยู่จับคู่2ตัวแต่ว่า3ตัวมันเป็น 683 683แต่ว่าบ่าย2นี่
ครับ สองตัว 83ครับ
ดิ่งมาเลย
ครับ
สายด่วนมาเลย
ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนว่าซั่น6เอา5ใส่ว่าซั่น
583
583
ครับ บ่ว่าได้เลขมากก็ดีใจอยู่ดอก
โอ้โหสุดยอดแต่ว่าซื้อบ่ได้
แต่ว่าซื้อบ่ได้
เจริญพร
เสียดายคัก
เสียดายเสียดายเรื่องอีกแนวหนึ่งชุดนี้เป็นใจเครื่อง
ครับ แมน
เป็นใจครึ่ง
หาลังหม่องบ่เครื่องซ้ำดิ
บ่
ลงมาทางต่ำเลยขอนลงมาต่ำ
บ่
ครับสามตัวใจ ร้อยเดียวก็มีแหม
เขาก็ฮู้คักฮู้แน่แต่ว่าเด็กสิออกตัวใดเนาะ
จังว่า เขาเจ้าก็สิ มีสายของเขาเจ้าอยู่แล้วล่ะเนาะ
ครับ
คุ้มเขาเจ้าขายน่ะ เอาไปแล้ววันนี้เป็นจังไดมาจังได สำหรับคลิปนี้เฮา
คลิปนี้บ่เฮาก็สิมานำเสนอในส่วนของ ข่าวนี่ล่ะข่าวตัวเลขวงในสายเกาหลีมาแจ้งข่าวกันต่อไป
ครับ ครับผม
ซึ่งเมื่อเช้านี้ทาง ใจบุญก็ได้ติดต่อกันแล้วเพิ่นเป็นญาติกันเอาง่ายๆต่อเพิ่นเป็นพี่น้องกันครับใจบุญ
ครับ
บัดนี้ เพิ่นก็สิส่งมาให้หลายงวดแล้วล่ะวันต่อไปแต่ว่าเฮาก็บ่ใส่ใจเพิ่งมาใส่ใจงวดบางหนึ่งซึ่งก็เอามาลงคลิปก็แม่นเข้าเลย
ครับ
ก่อนหน้านั้นก็เข้าคือกัน แต่ว่าบ่ได้ลงคลิป
เพิ่นอยู่บ้าน ที่ว่าเพิ่นอยู่บ้านทอนนาเพิ่นแล้วเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีหั่นบ่
แม่น
โอ้แม่นงวดไอ้ที่เขาเจ้าถูก5-6แสนงวดนั้นบ่งวด
เป็น 5-6 แสนจังได
บ่งวดมีงวดหนึ่ง
คือสิเว้าหน่อยแต่คือ
มีงวดหนึ่งที่ว่าถูก5-6แสน
จ่ายเครื่อง
บ
จ่ายเครื่องนั่น่หรือจังไดหรือจังได
จ่ายครึ่งดิบ่จ่ายครึ่งงวดนั้นผมจำบ่ได้ว่าเลขออกตัวใดบ่แม่นบ่แน่ใจว่ามันเจ้าเดียวกันบ่เพราะว่า มื้อนั้นผมไปงานศพ
คันเกาหลีอยู่ดงนาเพิ่นมีเจ้าเดียว
มีเจ้าเดียวแม่นบ่
แม่น
ผมไปงานศพ
อืม
มื้อนั้นบัดนี้ไทบ้านที่เพิ่นไปงานศพน่ะเพิ่นว่าโอ้ยว่าซั่นไปเห็น YouTube ไป
อืม
เพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟัง ว่าลูกหลานเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
ที่อยู่เกาหลีน่ะ
อืม
ถูก โอ้5-6แสนว่าซั่น
อืม
สามตัวตรงๆ
5-6 แสนจังไดเดี๋ยวนี้นะงวดวันหนึ่งนี่ขนาดจ่ายเครื่องเพิ่นได้ล้านเป็นล้านกว่า
ครับ เอาอันนี้คืองวดก่อนงวดพูน
งวด โอ้อาคันที่แม่นงวดแรกๆเพิ่นยังบ่มีกระสุนเพิ่นอาจสิซื้อจังซั่นแต่ภาคหลังมานี่เพิ่นโอ้เพิ่นซื้อโหดแต่หมายถึงว่า
ครับ
คันสิเว้าไปแล้วเนาะ เพิ่น เผยกับทางทีมงานนี่เพิ่นบอกว่า
ครับ
พอแล้วล่ะหมายถึงว่าโตเพิ่นพอแล้ว
หือ โอ
เพิ่น้ก็เลยบอกว่าเจ้าของมีแล้วก็อยากให้ผู้อื่นมีแหน่จังซี่นะ
ครับ ครับ
ถือว่าน้ำจิตน้ำใจบ่ธรรมดาเด้
โอ้บ่ธรรมดาล่ะเนาะคันปานนี้แหม
คันแม่นเฮานี่อักอย่างฟ้าขาดเลย <laughs> เว้าเรียนซื่อๆดอกเฮาอักบ่ได้ดอกเพราะว่าเฮาทำงานเป็นผู้สื่อ
ครับ
เป็นผู้สื่อสารให้ FC เฮาบ่สามารถสิอักได้มีแต่สิเอามาแบ่งปัน
ครับ
จะมันใจดีคักแน่เฮาก็ได้ลางเที่ยก็พา FC ตีลังกากลับหลัง
อักเอาบ่ได้อักเอาบ่ได้
บัดเว้าแล้ว
ฮะ
บางหนึ่งปล่อยเลขดับ เลขดับ
ครับ
สนิทวงในไปเนาะ
อ่า
FC ลางท่านลางคนเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยแอดเอ้ยว่าซั่นว่าดับให้มันอยู่เด้อคันดับบ่อยู่นี่ทัวร์ลงเด้ว่าซั่นว่าอันนี้ก็จะเอ้าเฮาก็บ่ได้เน้นว่ามันบ่แม่นเลขเฮาเด้
ครับ
เลขเพิ่นมาเฮาก็ปล่อยตามจังซั่น
คือเพิ่นแจ้งข้อมูลมา
เพิ่นแจ้งข้อมูลมา
ครับ
อันนี้ผมเข้าใจว่าจังซี่ในส่วนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่า มันสิไปตัด ไปตัดกำลังใจผู้ที่ซื้อแล้วอยู่ดิ
ครับ
อันนี้ก็ขอโทษขออภัยเนาะ ผมว่าผมเข้าใจผมก่อนที่ลงคลิปนี้เนี่ยผมคิดแล้วดิผมคิดแล้วคิดอีก
ครับ
เวลาลงเนี่ยมันไปตัดกำลังใจผู้ มันเว้าซื่อมันผลเสียเนี่ย ผลเสียก็มีผลดีก็มีเว้าเรื่องผลเสียก่อนเนี่ย
แม่น ครับ
ไปตัดพอนกำลังใจผู้ที่ซื้อไปแล้ว
คนที่ซื้อแล้ว ครับ
เปลี่ยนสั้นแล้วบัดนี้ ผู้ที่กำลังสิซื้อเนี่ย สมมุติว่าเลขตัดบ่อยู่เนี่ย
ครับ
เลขดับบ่อยู่นี่เนาะ
เพิ่นก็เสียโอกาส
เพิ่นเสียโอกาสเด้เฮาปล่อยคลิปนี้ลงไปถือว่าเสียโอกาสสมมุติว่าดับบ่อยู่ดิ
แม่นบ่ ครับ ครับสมมุติว่าดับไม่อยู่เนาะ
สมมุติว่าดับบ่อยู่เพราะฉะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณผมบ่แม่นเป็นผู้หูแก้งตาทิพย์มาแต่ไส
ครับ อืมแม่นครับ
เพราะฉะนั้นก็ให้วิเคราะห์ดีๆอันนี้คืออยากตอกเป็นหยังคือเอามาเว้าสู่คลิปแต่อันดับนี่
อืม
เป็นหยังอยากให้ฮู้ว่าตรงนี้น่ะ มันเชื่อมั่นได้ 100% บ่มันบ่มีอีหยังสิมา เป็นการันตีได้ 100% ปานนั้น
แม่นครับ บ่มีเลยครับ
เพราะฉะนั้นผมออกตัวไว้เลย ผมขอออกตัวไว้กันว่า สำหรับผู้ที่ คิดในแง่ว่าตอนนี้ค่อยยังไม่ซื้อแต่ค่อยกำลังจะไปซื้อนี่เจ้าว่าดับข่อยเลยบ่ซื้อเลขดังเข้ามาแต่ว่าผู้ที่เพิ่นให้มาเพิ่นให้มาจั่งซั้นอีหลีหลายงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้มาตลอดลางเทื่อก็ตรงเลขดังแน่ลางเทื่อก็บ่ตรงเลขดังแน่ซึ่งงวดนี้ไปตรงกับเลขดังตรง7227นั่นล่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ตรงนี้ก็อย่าเสียกำลังใจกันพ่อแม่พี่น้อง
ครับ ครับ
อย่าเชื่อผม อันนี้เว้าสู่กันฟัง คันอยากซื้อก็ซื้อได้คือเก่าไปหยิบจับลอตเตอรี่ผู้ซื้อแล้วก็ถือว่าโอเคไป
ก็ให้ว่าฟังหูไว้หู
ฟังหูไว้หู
ครับ บ่แม่นเฉพาะแนวทางเลขดับดิ บ่ว่าจะเป็นเลขเด่นเลขดังแต่ละสำนักเลขเด็ดก็คือกัน
ครับ ครับ
นะครับเนาะเพราะว่าทุกอย่างไม่มีอะไร 100% เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณดีๆ
ครับผม
ครับผมแต่ว่า
แต่ว่า
สำหรับเลขดับ เพิ่นว่าเน้นดับไปที่บนนี่แม่นบ่
แม่นเน้นดับไปที่บน
เพราะฉะนั้น
ซุ่มใดที่ซื้อลอตเตอรี่นี่ก็ยิ้มเปื่อยไปโลด
ครับ FC
ว่าฮ่าๆไปเลย
ที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ ก็บ่ต้องคิดมาก
บ่จะไปคิดมากครับ
ครับผมเพราะว่าลอตเตอรี่มันตัวนี้บ่มีผลกับลอตเตอรี่เพิ่นเนาะ
คันเฮาจังชอบอยู่เนี่ย72เนี่ยเฮาก็ไปซื้อล่างซะซื้อลอตเตอรี่ซะ
ครับ ครับ
ใส่วีซ่าดำดินแล้วเนาะ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่า2ตัวล่างมาไม่ได้นี่
ครับ
เนาะ อ่ะอันนี้เฮาก็เว้าชัดเจนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
ครับผมทางอาจารย์ชัดเจน
ย่านในเขาเรียงเกาหลีเว้ย
เอาบาดเนี่ยเว้ารูปเป็นจังไดความเคลื่อนไหวความคืบหน้า
อ๋อ
แจ้งข่าวดีเกาหลีบัด
ครับ
ในส่วนของเกาหลีนี่บอกเลยว่า น่าจะมาก่อนวันหวยออก
นั่น
นี่
น่าจะมาก่อนมือหวยออก
อาจจะ
อ๋อครับ
เพราะว่ามีเข้าแล้วเพิ่นโทรมาบอกว่ามีเข้าน่าสิได้ก่อนมือหวยออกคืออาจจะได้ตอนเย็นๆของวันก่อนหวยออก
อื
น่าจะประมาณสักประมาณไม่เกิน3
ม
ทุ่ม 4 ทุ่มเพิ่นวางซั่น
บุ้ย3 ทุ่ม 4 ทุ่มบ่ ไม่เกินแม่นบ่
ไม่เกินนี้
2 ทุ่ม 59 นาที 3 ทุ่ม 59 นาทีเฮาสิเฮ็ดคลิปให้ FC ทันบ่ล่ะ
เอาเพิ่นบ่ต้องนอนแล้วล่ะหมู่เฮาก็ได้
บ่
บ่ต้องนอนเฮาก็บ่นอน
เออ
FC ก็บ่นอน
ถ้าพัง
นั่งตาเหลี่ยมม่งๆอยู่นี่แหล้ว
<laughs>
ที่แน่ๆต้องเตรียมกาแฟไว้
เออ
เตรียมกาแฟไว้
เนาะ อยู่ร่วมกัน ติดตาม
ครับที่ถ้าติดตามไว้
ถ้ามาก่อนมือเลขออกได้มัน
เพิ่นวางซั่น
ก็ดีครับดีมาก
งวดบางนึงเนี่ย งวดบางนึงเพิ่นก็วางซั่นนี่งวดบางนึงงวดที่ผ่านไปเนี่ยเพิ่นก็บอกว่า
ครับ
เดี๋ยวสิให้ก่อนมื้อเลขออกเพิ่นวางซั่นนี่
โอ
เพิ่นวางซั่น
้
พอดีเพิ่นวางสั่นแล้วเนาะแอดก็มาถ่าอยู่บัดนี้เพิ่นก็ได้มีการติดต่อมาเพิ่นก็บอกว่า เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อว่าซั่นเอาให้มันชัดกว่านี้ก่อน
อืมเห็นชัวร์ๆครับ
แต่ว่าเลขได้มาแล้วล่ะ แต่ว่ายังบ่อยากเว้าสู่ฟัง
นะ
เอาให้มันชัวร์ๆก่อน
เพิ่นเอาไปเสี่ยงซั่นบ่คือจั่งใด
ว่าซั่น ผมก็บ่มั่นใจว่าเพิ่นสิเอาไปเสี่ยงก่อนหรือว่าเพิ่นรออีหยังมาประกบหรือเปล่าหรือจังไดรอแนวทางจากทางพี่มาประกบอีหยังจังไดก็บ่เข้าใจ
โอ้อันนี้ก็ หรือว่ามันมาหลายหางแล้วเพิ่นมาตัดออกหรือจั่งใด
เลขซุมนี้มาบ่หลายหาง
แม่นบ่
มาจังซั่นโลด
อ
คือคืวามหมายที่จริงแล้วนี่เนาะตามสอบถามได้นี่เพิ่นอยากตัดให้มันเหลือแค่
ม ครับ
บนแค่หางเดียวล่างหางเดียวจังซี่นะ
ครับ
คือจังงวดก่อนหน้านั้น
อื
นะ
ม
คืองวด94
เพิ่นตัดมาให้มันว่าอันนั้น
คืองวด 94บ่แม่น
ครับ
ความหมายรอเขาเจ้าเน้นย้ำมาให้มีความแน่ชัด้
โอ ครับครับครับสาย สายงาน
สายงาน
ให้สายงานสายในนี่เน้นย้ำมาก่อน
ให้มันมีความแน่ชัดจังซี่นะ
ครับ เน้นตัวนี้ตัวนี้
ครับ
ครับเพิ่นก็สิได้ให้เหลือน้อยๆตัวแคนๆว่าเถอะ
ให้ปล่อยให้แขนโลด
โอ
บัดนี้
้
ทางในบ่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเด้ที่นี่
ครับ
ทางในบ่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อข้างในบ่มีการเปลี่ยนแปลงแม่นบ่
ครับ
เลขก็เลยจำเป็นต้องได้ชุดหลายหลายโตแน่นี่มาปล่อยมือเลขออก
อืม ครับ
เปลี่ยนซั่นเด้
ครับ
ที่จริงเลขเพิ่นได้มา วันก่อนหวยออกอยู่แล้ว
ครับ
ฉะนั้นแล้ว แม่นสิ จังไดก็สิพยายามพูดกับเพิ่นว่าเพิ่นบ่เน้นย้ำก็เอาหลายโตมาปล่อยโลดบ่หรือจังไดหรือสิว่าจังไดเอา
โอ้ผมว่า
ออกความเห็นซอยกันดู
เอา ได้ไว้ดีไหม
ฮะ
ได้ไว้ดี
ได้ไว้ดีสิหลายตัวก็อย่า
ครับ สิหลายตัวก็ตามได้ไว้ดี
บ่
ครับงวดนี้เพิ่นมาจากหางนี่สี่หางบ่
สี่หาง
จับคู่มีสี่หางมันบ่
สามตัวมีสามหาง
สามตัวสามหาง
แม่น
สามตัวบางครั้งก็มีหางเดียวค่ะ
สองตัวสี่หาง อ๋อ งวดล่าสุดสามตัวมีสามหาง
แม่น
สองตัว
สองตัวมีสี่หางกับอีกตัว
แม่น
กันหนึ่ง
หนึ่งกัน 91เป็นห้าหาง
แม่นเป็นห้าพอดี
ครับเป็นห้าหางผมจำได้แล้วผมรับตาปุ๊บ
ซึ่ งทุกงวดนี่มันมีสามหางหนึ่งนี่
ขึ้นมาเลย ครับ อื
บ่ฮอดห้าเด้
มครับแมน
นะบ่มีเลขกันวันต่อไปมีแต่เลขเน้น
เออเออเออครับ เอา
ฉะนั้นแล้วเนาะ งวดสิฮอดนี่ เฮาก็สิมาคาเทียเพิ่นให้เนาะคาเทียเพิ่น
ป้าน้อย
อยากให้อยากปล่อยมาหาเฮาแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ ครับ
ป้าน้อยเบิ้ลอยู่ป้าน้อย
ในส่วนของก่อนมื้อเลขออก
ครับ
แม่นบ่ เฮาก็สิได้
ฝากเฮ็ดคลิป
เฝ้าเฮ็ดคลิปให้ FC ถึงสิหลายตัวแน่ก็บ่เป็นหยัง
ครับ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันก็จะเป็น3คลิปพุ่นนี่เหนียวเป็นคลิปก่อนวันหวยออก
หึ ครับ
คลิปเช้าวันหวยออกคลิปบ่าย2
บ่
มันสิเปลี่ยนสั้นเด้
เฮาก็เฮ็ดเป็นเออ
แม่นบ่ซั่นมันต้องเปลี่ยนสั้นเด้
บ่ายสองเฮาก็ไลฟ์สดเนาะ
บ่าย2นี่คือฟันตัวเน้น
ครับ
บ่าย2ฟันตัวเน้นช่วงเช้านี่คือปล่อยตัวที่
ตัดแล้ว
ที่มาช่วงเช้า
ครับ
เนาะในสายเกาหลีเด้ต้องบอกว่าในสายเกาหลีแต่ว่าก็บัดนี้ก็มา
ครับ
ปล่อย ก่อนวันหวยออกประมาณ4 ทุ่มประมาณ 3-4 ทุ่มนี่ละ
อืม น่าจะบ่เกิน 4 ทุ่มเนาะถ้าเพิ่นให้มาเนาะ
บ่เกินนี้ บ่น่าสิเกิน4 ทุ่ม แม่น
บ่น่าเกิน4 ทุ่ม
งวด
งวดนี้บ่โซ่บ่ครับ
ฮะ
งวดนี้บ่ทันโซ่บ่เลย
ก็ยังว่าออกมือเลขออก
ยัง เมื่อเลขออกยังบ่ได้เลขมาดิ
โอ้
อันนี้มาเว้าสู่ FC ฟังซื่อๆดินี่
ครับ
โอ้ครับ
เพราะว่า
คือมาแจ้งข่าวดีนะ
แจ้งข่าวดี
ค่ะจะแจ้ง
ครับผม
ครับแจ้ง
ข่าวดี
ความเคลื่อนไหวมีการพูดคุยกันประมาณนี้
ครับผม
เพราะว่า
ครับผม
ครับ
ปกติแล้วเฮาสิได้มือเลขออก
โอ
ครับ
แต่งวดนี้เฮาสิได้
้ ก้อนมือ
ก่อนมือประมาณ3 ทุ่ม
อื
กว่าๆ
ม เอาทางแม่ครู่นี่ต่อไปนี่สิมีคลิปว่าได้มาไปปู่กาฬสินธุ์
สาม ปู่กาฬสินธุ์ก็ใกล้ๆเลขออกค่ะจังสิได้ทั้ง
อ๋อปู่สกล
แม่นคือกัน
คือกัน
เพราะว่าเพิ่นสิเอาแบบว่าปกติเลขของเพิ่นเนี่ยมันสิเป็นเลข12ตัว
โอ
ครับ
บัดนี้ก็เพิ่นสิให้ซ่าเพิ่นสิคัดตัวเน้นๆให้เพิ่นจังปล่อยจังซี่มันจังบ่เสียงบประมาณหลาย
้ ครับผม
ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆนี่มื้ออื่นนี่แม่ครู่มีส่ง
บ่แม่นมื้ออื่นนี่
ว่าฮะ
วันพฤหัสนี่มื้อนี้วันอังคารนี่นี่
วันพฤหัส
บ่อังคารบ่
มื้อนี้อังคารเบิดมื้อเลย
อ้าว บ่แม่นมื้ออื่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่ค่ะ
มื้อวันพุธตัว
วันที่เท่าไหร่แม่ครู่
25
วันที่25ค่ะมื้ออื่นนี่ก็จะเตรียมงาน
โอ้ 26
ค่ะ วันที่25เฮาเฮ็ดวันพฤหัส
บ่วันพฤหัสวันที่เท่าไหร่
ค่ะมื้อ
25
25 ค่ะ
ครับ
25เอาโอเคเพราะว่า25นี่เนาะก็คืองานแม่ครู่26นี่ก็คืองานปู่แปดศอกเนาะ
เออ ค่ะ แม่นแม่นค่ะ
มันสิเป็นเชื่อมต่อกันพอดี
ค่ะค่ะผู้ใดอยากมาร่วมงานหรือว่าจะอันนั้น ซื้อผลไม้รากไม้มาถวาย จัดงานนำกันก็ได้ค่ะ
ครับผมครับ
มาได้ค่ะ
อ่ะโอเคเนาะก็ถือว่าชัดเจนในส่วนของ แม่ครู่
ครับ
เนาะซึ่งทั้งปู่แปดศอกก็ชัดเจนแล้ว
ครับ
ผู้ใดอยากร่วมผลหมากรากไม้อยากร่วมในส่วนดอกไม้ดอกตอกเนาะ
ครับ
แล้วก็ อีหยังล่ะบายศรียังบ่มีเลย บายศรีนี่ยังบ่มีไผติดต่อมาเลยในส่วนของปู่แปดศอก
ไป ผู้ไปสอบกันบ่
เนาะ ยังบ่มีติดต่อมาเลยจากนั้นพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวแอดสิลง
ครับ
ในส่วนเบอร์โทรไว้ให้
ครับ
ของแต่ละช่องติดต่อช่องไหนก็ได้
ครับ
นะครับที่เพิ่นอยากร่วม ถวายบายศรีปู่แปดศอกเนาะ
ครับ ครับ
ปู่แปดศอกกับปู่
หืม
พญานาค
อยู่หันสิมีปู่มุจลินเนาะ
ปู่มุจลินกับปู่แปดศอก
ปู่อนันต์ปู่อนันต์พร้อมนี้
ปู่อานันต์แม่นปู่อานันต์ปู่มุจลิน
ครับ ครับ
และก็ ปู่แปดศอก
แมนครับ
เนาะซึ่งเป็นผู้มาที่ปู่แปดศอก
ครับแมน
พญานาคสองตนก็คือปู่อนันต์
ครับกับปู่มุจลิน
แล้วก็ปู่มุจลินแล้วก็บ่แม่นปู่มอไซค์ดอกที่มอไซค์
ครับ
มอไซค์กันมาบิดแท้ๆที่เดี๋ยวนี้มาบิดอยู่นี่ก็ได้ แต่บ่ถ่ายแต่บ่ทำคลิปก็บ่มาบิดที่เดียว
เออ
เงือดไหลเว้ย เอาสั้นตัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิป
ครับ
ผู้ใดมีศรัทธาในส่วนของปู่อนันตนาคราชหรือว่าปู่มุจลินเนาะแล้วก็ปู่แปดศอกปู่วัดนี่ก็
ครับ
อยากร่วมบุญร่วมกุศลอันนี้ก็ติดต่อมาทางทีมงาน
ครับ
เนาะ
ในคอมเมนต์ที่ลงคลิปไปมี FC ถามบัญชี ปู่มาบัญชีปู่012มาอยู่หลายอยู่แต่ว่าลงให้บ่ได้เด้
ครับผม ครับผม
ถ้าจังใดก็ให้โทรมาเดี๋ยวจะลงคลิปลงเบอร์โทรไปให้ครับเพราะว่า
แม่นมันผิดกติกาเพิ่น
มันผิดกฎ
ผิดกฎเขา
ครับผิดกฎเขาเขาบ่สามารถที่จะลงบัญชีไว้ให้
ครับผมให้โทรมาถามเอาผู้ใดอยากร่วมในผลละหมากล่างไม้หรือว่าที่ร่วมใน
ครับ
ตอนนี้บายสี
ครับผม
เนาะ
บายสี
บายสี บายสีนี่ก็คือที่ คือเริ่มก็สิเริ่มสั่งเฮ็ดบายสีมื้ออื่นนี่ล่ะค่อยสิทัน
ครับ ครับ
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะค่อยสิทันวันต่อไปเอ้าเอาสั้นตัวเว้าโดนเลยเด้เนาะ
ครับ
ครับผม
FC ข้อแห้งเบิดแล้ว
ครับ
อืม
เดี๋ยวต่อไปกับแม่ครู่ก็สิมาแจ้งคือกัน
แม่แม่ครู่ แม่ครู่ก็สิมีแนวแจ้งคือกันแต่ว่าถ้าแม่ครู่แจ้งนี่ต้องมีตัวเลขโลดดิ
ครับ มีเหรอเนาะมีอย่างไร
บ่มีจังได
มันมีความฝันผลบ่คลิปนี่
นั่นบ่ นั่น
ฝันดี
ว่าอยู่เห็นย่างเข้ามาบางนึงเห็นแม่ครู่นอนอยู่หั่นฝันแล้วเดี๋ยวเบิ่งว่า
เอา
บ่เอาโอเคครับผม
ฮะยังไงก็
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานเด้อกดติดตามให้ทีมงานนำแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะไม่พลาดแต่ละช็อตแต่ละ คลิป
ครับผม
ที่เราสินำเสนอต่อไปครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
บ